เอฟ ดี ครับ Honda เอฟ ดี เขาบอกอาบน้ำครับ นี่อาบน้ำ ซีดหมดแล้วสี ฝาโปรงหลังก็ ซีดหมดเลย อืม อาบน้ำคงจะถูสบู่เยอะหน่อยคันนี้ ถูแล้วมันโดนอะไรครับ ฝาโปรงหน้าซีดหมดครับ นะครับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาโปฝาท้ายครับ ฝาท้าย เอฟ ดี ครับนี่นี่ของเก่าเขาโปมาแล้วครับมันบุบ นี่ครับบุบผมแงะผมแซะของเก่าออกแล้วก็ ปั่นแล้วก็โปไฟเบอร์แล้วก็ โปซีไปเพิ่งได้รอบแรก ไฟเบอร์ลงก่อนครับลักษณะนี้เป็นสองฝั่งเลยครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน บุบเหมือนกันนี่ผมก็โปไฟเบอร์แล้วก็ โปซีไปรอบแรกแล้วก็ วันนี้ผมจะมา โอ้ไล่ ตรงนี้มันเต็มก่อนนะครับผมบุบพอให้เต็มแล้วก็จุดรวมบุบเยอะนะครับ เพิ่งลงมีดแรกนะครับ เพิ่งลงหน้ามีดแรกนี่ก็เหมือนกันโดนมันฟังก็โดน ผมลอกออกเฉพาะจุดนะครับเพราะว่า รถคันนี้ไม่ได้ลอก ทำตามสภาพครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องถ่าย พอแผลลักษณะนี้ก็เวลาโป๊ให้เต็มก็โป๊ยากนะครับโป๊ เราโป๊ยังไงโป๊ให้เต็มนะครับเป็น ต่ำโป๊ให้เต็มแต่ว่าไม่ให้ล้นครับ ไม่เป็นนูนไม่เป็นไรไม่เป็นนูนเพราะตรงนี้เราไม่ได้โละเราไม่ได้โป๊เราขัด มันจะกลืนกันจะมันจะต่ำกว่า ปกติจะต่ำกว่าแล้วก็ฝาท้ายเคาะเคาะยากครับเพราะมันเป็นเหล็กสองชั้นเคาะยาก โอเคครับชมต่อไปครับผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ ให้ดูแผลนี้เลย นะครับ เริ่มการโป๊แล้วครับ ทีแรกเราก็ดูแผลก่อนครับ เบื้องต้นทีแรกก็ดูแผลก่อนเพราะแผลนี้เขาจะตรงนี้เขาจะบุบเยอะ ตรงนี้จะเต็มอย่างนี้ เราก็พยายามโป๊โป๊ตรงแผลที่บุบมากที่สุดก่อนลงไปก่อนครับ ก็แปะลงไปครับ ผมไปเลย ต้องยกขึ้นนิดหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อว่าเวลาโป๊แล้วสีโป๊จะไม่ได้โดนชิ้นนี้ ยกมันลอยนิดหนึ่ง มาทำมันยกมัน แปะลงไปก่อนครับกับมีดแรก แล้วก็กด แล้วพยายาม กดกดตรงนี้ครับ ยกนิดหนึ่ง แล้วก็ปล่อยลงมา นี่โป๊ถัง ยาวครับตัวนี้รู้สึกว่ามันจะแอนอยู่ครับประมาณนี้ ดูก่อน โป๊ไปเรื่อยครับจนกว่าจะเต็ม การโป๊ แผลแบบเฉพาะจุดนี่มันจะยากกว่านะครับเพราะว่า เราต้องโป๊ให้เต็มและไม่ให้ล้น ล้นก็ไม่ได้นะครับล้นขัดน้ำยาก ขัดกระดาษทรายยาก ใจเย็นครับค่อยๆลาก ค่อยลากไป แล้วก็ ซ้ำอีกไว้ ประมาณนี้ ปาดออกเลย นั่นกระดาษทรายถูปล่อยมันแห้งนะครับ โอ้เต็มมันเต็มไปก่อน ยังไม่เรียบครับช่วงนี้ จับไปนิดหนึ่งครับ ดิ้นหน่อย กดไปตรงนี้ กดนิดหนึ่ง เพราะตรงนี้ยังไม่เต็มพอ ต้องซ้ำไปเรื่อยครับถมทีเดียวเต็มไม่ได้ครับเดี๋ยวเกิดอาการ สีมันร้อนจัดสีโป๊ร้อนจัดแตกได้นะครับ โอ้ต้องใจเย็น ซ้ำไปหลายรอบ แห้งเราก็ซ้ำไปเรื่อยตรงนี้ยังไม่เต็มพอ มันจะฟองครับถ้ามันยังไม่เต็ม โอ้กลับไปกลับมาเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเต็มค่อยเก็บเรียบ ใจเย็นนิดหนึ่ง โอเค โอ้เก็บเรียบ เก็บรายละเอียด รีดอีกมีด อีกมีดสุดท้ายครับ โอ้แล้ว โอ้เริ่ม แข็ง คอนถัง แข็งนิดนึง โอ้หมดครับ คอนถังจะแข็งหน่อย ประมาณนี้ โอเค ไว้แห้งก็ ขัดได้เลย นี่ครับ โอ้เสร็จแล้วครับแล้วก็ต้อง ขัดน้ำครับสองฝั่งมีสองฝั่ง ผมไปดูฝั่งนึงนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับโอ้เก็บเรียบเก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว ตรงกลางสวยอยู่โอ้ประมาณนี้ อันนี้ก็ประมาณนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้แผลงาน เล็กๆน้อยๆฝาท้ายเพราะว่าตรงนี้เกาะยาก คือของเก่าก็แตกมาอยู่แล้วผมก็เลย เซะออกแล้วก็โป๊เข้าไปเอาสีโป๊ใหม่ใส่ โอเคครับก็ โอเคต้องขัด ต้องขัด ต้องขัดกระดาษทรายขัดสายน้ำไล่ช่วยอีกทีนะครับ ตรงข้างๆซ่อม ยากนิดหนึ่งโอเคครับ ขอบคุณครับที่มาชมครับสวัสดีครับ